งานไซต์ สองพันยี่สิบหก ที่ผู้ประกอบการธุรกิจสายสุขภาพตั้งหน้าตั้งตารอ โอกาสที่ผู้ประกอบการจะได้ต่อยอดกับนวัตกรรม Car T Cell ที่ถูกพัฒนาต่อเนื่องโดยนักวิจัยไทย ในนามคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ภายใต้ชื่อ พี เอช ยู ซี ดี สิบเก้า Car T Cell นวัตกรรม Car T Cell เป็นนวัตกรรมการรักษาแบบใหม่ โดยการใช้เซลล์ภูมิคุ้มกันของผู้ป่วย มารักษาผู้ป่วยเอง วิธีการก็คือการนำเซลล์ภูมิคุ้มกันของผู้ป่วยค่ะ มาตัดแต่งทางพันธุกรรม เพื่อให้มีตัวรับต่อตัวโปรตีนที่อยู่บนผิวเซลล์มะเร็งหรือ B เซลล์ของผู้ป่วย หลังจากนั้นก็มีการเพิ่มจำนวน แล้วก็มีการฉีดกลับให้กับตัวผู้ป่วย ปัจจุบัน Car T Cell เป็นมาตรฐานการรักษาในต่างประเทศ แต่ในประเทศไทยยังไม่มีตัว Car T Cell ขาย ตัว Car T Cell เนี่ยก็มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง ดังนั้นเนี่ยผู้ป่วยก็เลยยังเข้าถึงได้ไม่ดี ปัจจุบัน Car T Cell สามารถผลิตได้ในประเทศไทย รวมทั้งในโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ซึ่งจะเพิ่มโอกาสในการรักษาให้แก่ผู้ป่วยมะเร็งเม็ดเลือดขาวเฉียบพลัน ผู้ป่วยมะเร็งต่อมน้ำเหลือง รวมทั้งโรคแพ้ภูมิตัวเองทำให้เป็นความหวังใหม่ในการรักษาเพื่อให้ผู้ป่วยเนี่ยหายขาดเมื่อเปรียบเทียบกับการรักษามาตรฐานในปัจจุบันค่ะ ซึ่งในงานไซต์ สองพันยี่สิบหก จะเป็นเวทีแห่งโอกาสสำหรับผู้ประกอบการสายธุรกิจสุขภาพ ที่กำลังมองหานวัตกรรมเพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืน ในฐานะที่เป็นศูนย์กลางของนวัตกรรมทางการแพทย์ เราขอเชิญชวนทุกท่านร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ กับก้าวสำคัญของวงการการแพทย์ไทย คุณพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงนี้แล้วหรือยัง แล้วเจอกันที่งานไซต์ สองพันยี่สิบหก นะคะ